ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ หลายๆคนกำลังรอเงินก้อนอยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครหลายๆคนกำลังรอเงินก้อนนะคะ อยากจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศ รอข่าวดีจากต่างประเทศนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครที่รอเงินก้อนอยู่มีโอกาสได้เงินการงาน มีโอกาสประสบความสำเร็จ คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ในช่วงนี้นะคะ มีคนคอยสนับสนุนเรื่องงานนะคะ การงานค่อนข้างโดดเด่น มีโอกาสประสบความสำเร็จ ใครที่ลงทุนทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้จะได้รับข่าวดีนะคะ มีโอกาสไปได้ดีไปได้สวย การงานราบรื่นนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปทำงานต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครที่รอข่าวดีนะคะ จากทางไกลจากต่างประเทศมีโอกาสได้รับข่าวดี การลงทุนนะคะ ช่วงนี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะ รายได้หาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ รายจ่ายมากกว่ารายได้นะคะ ในช่วงนี้ แต่คุณจะผ่านพ้นปัญหาทุกอย่างไปได้ ใครรอเงินจะได้เงิน ใครรองาน ใครคิดอยากจะเปลี่ยนงานจะได้งานนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องงานเร็วๆนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้าน เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีม่วง สีแดง และก็สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณ เจ็ดหนึ่งสองหนึ่ง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ